ชึบ
เอวาผมโดนไล่ออกยัง
นะ หนูโดนไล่ออกเรื่องอะไร
เอบ๊อบไง
อ้าว
อ่ะโดนไล่ออกเรื่องอะไรคะ
นี่เนียนวะเนียนวะ
พี่วาตีไหมเนี่ย
ฮะ จะพาลูกไปตีเทนนิส
ไปตีเทนนิสกั
เนี่ย เดี๋ยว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 เคลียร์ก่อนบ๊อบโดนอะไรคะ
น
ว้า
ก็คือมันงัดรถเองอะ แล้วมันโดนอะไรบ้างตอนนี้
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไรเลยค่ะเพราะว่าในรถมันไม่มีอะไรหนูก็เลย ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่แต่มันงัดทุกคันเลยยันของบีซีของเบฟเลยก็ก็งัดกันหมดเลยอะ
ใช่คือตอนเนี้ยปัญหามันอยู่ที่มันควรจะโดนแต่มันไม่โดนไง แล้วมันก็ผ่านมาแล้วแล้วตอนเนี้ยมัน ทำให้เองกับเอวอะเดือดร้อน เรียกมันมาคุยกันว่าจะเอายังไง
เฮ้ยอย่าลุกหลีกดิ ใช่คือคือป้าแบบ เสียงด้วงเหรอมีเสียงด้วงไม่พูดละ
เขาเล่าก่อนนะคือก่อนที่ตอนที่เธอมาที่เขาถ่ายรูปให้อ่ะคือ น้องมันหัดบอกมาหัด งัดรถแต่ตอนแรกอะงัดรถตัวเอง แล้วก็จะ
โชว์หน้าด้วย
แอบงัดของเขาแล้วเขาก็แบบ
โชว์ acting ก่อน
เออตะโกนบอกนะ แต่มันในรถมันไม่มีอะไรก็คือแบบเข้าใจอารมณ์แบบอยากหัดงัดรถ
ไอ้บ๊อบมันเลี้ยวไปทางสภา
ไอซูพูดในวอ ไอซู ไอซู ไอซู
คือมันเลี้ยวไปทางสภาเมื่อกี้กูเจอมัน
ซู ซูอย่าพูดในวอ ป้าก็มาไม่รู้
เออ
แต่ไม่เป็นไรไอซูรีบมาเร็วมาเร็วมาช่วยกูมาปิดปากกูทีกูมีกูมีพิรุธช่วยกูด้วย
คือเป็นอย่างนี้ครับผมเอาเหล็กคืนไปแล้วนะครับในรถอะผมไม่ได้ไม่ได้เอาออกมา
ไม่คือมันไม่ได้มีปัญหาพี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกไอ้ใบพวกนั้นแต่คือเองกำลังทำให้พ่อแม่เองอะเดือดร้อน ก็คือว่าเป็นสภาเองไปงัดรถเขาใช่ไหมแต่เขาก็เลือก
เรื่องอะไรครับนะ ครับ
สงสารน้องว่ะ
ที่จะปล่อยลูกเข้าไปโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยทั้งที่เราต้องเป็นกลางอะเข้าใจไหมบ๊อบ
เอ้ย
เข้าใจครับ
เออ
เฮ้อสงสารเฮ้ยน้องมันเจ็บจริงนะเนี่ยด้วงไม่น่าเสนออันนี้เลยว่ะเพราะอันนี้
แล้วมีมีเราจะพูดไหมเพราะว่ายังไงอะตอนเนี้ย
ด้วงรู้ไงว่าน้องมันรู้สึกอยู่แล้วอะ
ปัญหามันมี
โอ้ยกูเตรียมอ้อมกอดก่อน
ก็คือบอกไว้แล้วว่าเราต้องเป็นกลาง
งั้น งั้นเดี๋ยวผม เอา
เตรียมอ้อมกอด
เอาที่งัดให้หายไปก็ได้ครับ
มันไม่เกี่ยวกับที่งัดหายมันไม่เกี่ยว
เราเราความผิด
คือตอนเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของมึงแล้วบ๊อบแต่คือมึงต้องเรียกมารับทราบไว้เพราะว่าเนี่ย ป้ากับม้ามึงอ่ะคงต้องออกจากสภาแล้วคือเขาอยู่ไม่ได้แล้วคือทำแบบเนี้ย
อุ้ย
มึงเข้าใจฮะ
เข้าเข้าใจครับ
In your house
งั้น เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
on a San Francisco
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ผิดพลาดของเขา
Oh my god เฮ้ยมันจริงเกินไปใจหายว่ะ อุ้ยน้องต้องรู้สึกแย่มากแน่เลยเฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะเนี่ย
นะคะอันนี้เอวาผิดเองค่ะที่ ไม่ห้ามลูกแล้วก็ส่งเสริมลูกไปอีกคือ น้องอะไม่ บ๊อบนะตัวบ๊อบเองก็ซนตามประสาแหละแต่ว่าไม่
คือ
ไม่แทนที่จะห้ามลูกแต่ว่าก็ปล่อยให้ลูกเล่นอย่างนั้นอะ
ใช่มันเป็นความผิดอยู่แล้วแหละเพราะว่าคนอื่นเขามองเขาจะมองไงอะ สภาเออเป็นคนอื่นเอาเรื่องแต่พอเป็นลูกตัวเองมัน
ค่ะ
มันทำอย่างนี้ได้ไงแล้วปล่อยไปไม่โดนอะไรเลยจริงปะล่ะ
อืมพี่ฟารันลูกสวยแล้วอะไม่รู้ทำไงอะเฮ้ยทุกคนช่วยกันฟังหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่รู้อะพวกเองก็ช่วยงานพี่ดีนะแต่ว่ามัน
ทุกคน
พี่บอกไปแล้วว่ามันต้องทุกอย่างมันต้องเป็นกลางว่ะ
ต้องตีตัวเอง ต้องตีตัวเอง
คือดีใจนะที่มีใจช่วยอะแต่ว่ามัน ทุกอย่างมันต้องถูกต้องอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราโดนจับจ้องเราโดน สารพัด
เดี๋ยวค่อยตีต่ออยากฟัง
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
แต่แต่อันนี้คือเอวาผิดเอง ละเลยการปฏิบัติหน้าที่เอง
อืม
คนเดียว
คือไม่เกี่ยวเพราะว่าคุยกับเอลไว้แล้วก็คือ ออกคือออกคู่เพราะว่าเอลเองก็บอกว่าออกแบบว่าเอวาต้องออกเอลก็ออก ก็คือคุยกันไปหมดแล้ว
รู้ปะ จังหวะเนี้ยถ้ากอดม้า
แต่ตอนนั้นฟ้าไม่อยู่นะครับ
ใช่แต่แต่เอลเป็นคนเลือกนี่ใช่ไหมล่ะเอล
ใช่ครับ คือ มันเป็นหน้าที่แหละ คืออย่างที่น้าบอกว่าเราเราต้องเป็นกลาง ซึ่งถ้าคนภายนอกเขามองมาเนี่ยมันก็ มันก็จะยิ่งทำให้มันสภาดูแย่ตัวนายเองก็จะดูแบบ ตามเราลงไปด้วยไง
ไอ้ลองคิดดูดิบ๊อบถ้าเป็นคนอื่นอ่ะงัดรถสะพายเองคิดว่ามันจะเจออะไร
เจอเจอเจอปรับครับ
โอ้ไม่กล้าท
เองโดนอะไรไหมอ่ะ
ไม่โดนครับงั้นงั้นน้าปรับผมได้ไหมครับเอาแบบว่าทำเหมือนผมเป็นคนอื่นก็ได้เหมือนผมไม่รู้จักฟ้ากับมาแล้วก็ปรับผมหรือว่าทำแบบ
ำอื
ที่ทำกับคนอื่นก็ได้ครับ
มน้อง
คือมันไม่ได้แล้วเพราะว่าคนเขาอยู่เยอะมึงเข้าใจไหมบ๊อบ
ขยะเปียกของข้า
แต่มึงไปงัดรถตรงนั้นอ่ะมึงงัดกี่คัน
ตรงไหนครับ
ไอ้ที่ไปงัดรถข้างหน้านั่นน่ะเรเบลอ่ะมึงงัดไปกี่คันทั้งหมด
หน้าเลเบล หน้าเลเบลประมาณสี่คันครับ
เออแล้วมึงคิดว่าคนที่โดนมึงงัดอ่ะเขาจะพอใจมึงไหมอ่ะถามก่อน
เขามาร้องหลายคนคนที่บ๊อบไปงัดอ่ะ
ฮะ เขาร้องเนี่ยผมผมไม่ได้ของอะไรเลยนะครับผมฝึกงัดอยู่งัดไม่ติดเลยนะครับเขามาร้องว่าของหายเหรอ
เขาบอกว่าเนี่ย มึงไปงัดแต่คือมึงก็ไม่เว้นแม้กระทั่งรถสภาด้วยคือเข้าใจว่ามันเป็นไร้กฎหมาย
ขยะเปียกไงคะ
แต่คือถ้าเกิดว่ามันไร้กฎหมายมึงมาแตะต้องของสภามึงก็มีสิทธิ์โดนที่ไม่ โดนที่ไม่มีกฎหมายครอบคลุมมึงมึงเข้าใจไหมบ๊อบแต่คือแม่มึงอ่าแม่มึง
ไม่ใช่
ปล่อยลูกไป โดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เออเหลือเพราะมันไม่เชื่อวะ ช่วยกันฟังเสียงหน่อยสิ
ก็นั่นแหละครับ ตามที่น้าบอกเราเราดูแลกันไม่ดีเอง
เอา วิธีอื่นไม่ได้หรอครับ ขอร้องเลยครับงั้น เออ น้าอยากเอาของของอะไรไหมครับเอาของผมไปก็ได้
ไอ้บ๊อบ กูไม่ต้องการของมึงเข้าใจไหมมึงไม่มึงยังไม่เข้าใจเลยว่าตอนเนี้ยคือปัญหาคือ
เข้าเข้าใจครับแต่ผมไม่อยากให้มากับออกสภากันครับ
คือรู้ว่ามึงไม่อยากให้ออกกูก็ไม่ได้อยากให้ออก มีใครอยากให้มีมีมีใครอยากให้มันออกบ้างอะแต่ปัญหาคือตอนเนี้ย
งั้นอยู่ต่อแล้วกันครับ
มันมีปัญหาอยู่ตรงที่มันละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งสภามันไม่มีดำแต่คือมันต้องรักษามาตรฐานความเป็นกลางสูงมาก แต่แม่มึงไม่ได้จัดการอะไรมึงเลยมึงเข้าใจไหมมึงลูกเขาอะเนาะ เออ มึงลูกเขาเขาก็ปล่อยไปเพราะเออเห็นว่าเป็นเด็กบางเรื่องกูก็ปล่อยมึงแต่เรื่องเนี้ยคนเขาไม่พอใจเยอะบ๊อบเข้าใจใช่ไหมเข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำใช่ไหมบ๊อบ
เข้าใจครับ
เอลขอคุยด้วยหน่อย
มันต้องเดินหลบแน่ๆมันไม่ชอบโดนกอดฮึบ แต่ถ้ามันยอมแสดงว่ามันเศร้าจริง ปะ
บ๊อบไปงัดรถใครไว้บ้างอะ
ผมไปงัดรถประชาชนมาครับ แต่ว่าไม่ได้ของอะไรเลยพี่เบฟ
อ้าวแล้วก็สรุปคือคุยกับเอลแล้วเอลจะรับผิดชอบถ้าเกิดว่าต้องออกก็คือด้วยเรื่องแบบเนี้ยคือ สภามันก็เสียหายอย่างที่ตกลงก็คือคนละห้าล้าน เอลจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
อ้าวเหรอ
ถูกต้องไหมเอล
ครับ
คนละห้าล้านป้ากับม้าเหรอครับ
ใช่ เนี่ยพ่อเองรักเองนะ
ป้ากับม้าผมคงไม่มีตังค์หรอกครับตอนเนี้ย
แต่คืออ่ะแต่คือนี่เป็นสิ่งที่เอลเสนอมาเลยว่า
งั้น
เอลเขาขอชดเชย ให้กับการที่ตัวเองไม่ดำเนินคดี กับลูก
สิบล้าน
ใช่เอลเป็นคนเสนอมาเองนะ คือเงินน่ะพี่ไม่ต้องการนะแต่ว่าเอลเป็นคนเสนอมาเอง
ป้าทำไมไม่บอกสามล้านพอ แพงเกิน
ไม่คือความเสียหายอ่ะมันมากนะถ้าเทียบกับจำนวนเงินแล้วอ่ะ มันไม่ได้เสียหายแค่เราสองคนไง ว่าทั้งสภานะใครจะมองเข้ามา
งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยขายของในตู้ให้ครับน่าจะมีพออยู่
เอเอไอ้โง่กูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพี่ด้วงต้องออกด้วยไหมครับนะ
อย่ามาให้กูพูดช่วยด้วย
ไอ้ลุงไม่ได้เกี่ยวนะ
ช่วยด้วย
เกี่ยวครับยืนอยู่ด้วยกันครับเขาไม่ห้ามผมเลย
ว่า ด้วงอยู่เหรอ
มันรู้ละ
ใช่ครับ
เอ้า
มันออกสาม
อะไรวะ ตลกแหละ
คือด้วงเข้ามาในทำงานเนี่ยในส่วนที่เป็น What Music ซึ่งก็คือพี่คุยกับด้วงมาตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องไหมด้วงว่าด้วงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับการตัดสินอะไรเลย บังคับใช้กฎไม่ต้องเลยใช่ไหมด้วง
ทำไงดี
ด้วงอยู่ไหม
ค่ะ
อ่าได้หรือยังไงหรือเองอยากออกด้วย
ออกออกด้วยบอกออกด้วย เขาไม่มีคนตัดงานแล้วเขาต้องยอมออกออกด้วย
บ๊อบกูได้ยิน
ปิปเปอร์อยู่
หรือเองอยากออกด้วยเหรอด้วง
อืม คืออะไรไอ้ไอ้บอกว่าไง
ออกออก
ตอบว่าอะไร
เดี๋ยวค่อยไปหาหาเช้ากินข้ามเอา
อะไร
เพย์เช็คไม่มีเป็นไรหรอก
ออกเหรอ
พี่อยากออกหรือเปล่าป้ากับม้าโดนออกแล้ว
ออกอะไร
อ่ะแล้วไงอ่ะแม่กับพ่อมีอะไรคุยกับลูกไหม
มึง มึงเลี้ยงดูไหวเหรอไอ้บ๊อบไอ้สุดตีน
เขาจะเอาเงินจากไหนกินน่ะ ฮะ
มึงทำอะไรมึงไอ้ห่าแล้วเขาจะเอาเงินไหนกิน
เอางี้ เดี๋ยวผมช่วยหาตังค์ มาคืนนะ
เท่าไหร่
สิบล้านพี่เอ๋ยมีไหมครับ
โอ้โห
ป้าสุด เคย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ผมมีห้าร้อยโลอยู่
เออ
มันเป็นส่วนที่
ได้สองล้าน
ปาเข้ามาต้องรับผิดชอบ
ผมมีห้าร้อยโล
ไม่ อันนี้คือเรื่องอะไร
พี่นุ้ยช่วยหน่อย
เรื่องผมไปงานรถครับ
ไม่แล้วคืออันอันนี้คือโดนอะไร
โดนปรับครับเอ้ยไม่ได้โดนปรับครับ โดนเอาออก แล้วก็ป้าจะรับผิดชอบ งั้นเอางี้ไหมพี่เอา เอ็ก เอ พี่ไปขายก่อนแล้วเดี๋ยวผมหาตังค์คืน
ดูมันดิ
มึงถ้ามึงอย่าง
ไอ้บ๊อบ
ถ้ามึงอย่างเงี้ยมึงเอาแลมโบให้น้าเข้าไปเลยแล้วก็เพิ่มให้มึงเจ็ดล้านอ่ะ
ไม่ได้พี่มันไม่คุ้ม
ดูดิมันทีเล่นทีจริงอ่ะ
เอาผมเอาห้าร้อยโลไปขายแล้วขายของในตู้ดีกว่า
มันเขี้ยวอ่ะเดี๋ยวอย่าให้กูเจอมึงนะ
โอเคเปล่า
พี่น้องเอ๋ยอยากขายเอฟเอนะ
บอกกูจะหยิกหลังมึง
ไม่ได้ขายครับ
มันเรื่องของบ๊อบป่ะอันเนี้ย
ไม่อันนี้ก็เลยยื่นข้อเสนอให้ผม
ไม่พี่เอ๋ยมันไม่ใช่เรื่องที่พี่ต้องมารับผิดชอบ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจัดการกันเองไม่เป็นไร
นะ แม่ง มามาฟังนะคะ มามาตีตัวเองดูมันเละ
ว่าไม่ได้บอกให้น้อง ไม่ได้บอกน้องเองว่ามัน ไม่ควรทำเลยว่ายังสอนให้ลูกมันทำต่ออีกอะ มันก็ละเลยจริงอะ
ทุกคนอยากตาย ออกมา ต้องทุบตัวเองอยู่ ต้องขอโทษ
ไม่ครับ
เดี๋ยวบ๊อบก็ไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ต้องช่วยเดี๋ยวมามา
โอ้ กูจะร้องไห้
รับผิดชอบเองหนูไม่ต้อง
ว่าแล้วยี่เท่าไหร่นะสิบล้านเลยเหรอ แล้วสิบล้านแล้วมะหมาก็ไม่ได้ทำงานสภา พร้อมพ่อด้วย แล้ว แม่มึงก็กฐินเยอะซะด้วยนะไอ้บ๊อบ มึงก็รู้ว่าคนไม่ชอบ แม่มึงเยอะขนาดไหน ถ้าออกมาแล้วมึง มันจะมากกว่าสิบล้านละกูบอกเลย
คือเข้าใจนะบ๊อบหลายๆเรื่องอะคือเข้าใจว่ามึงเด็กนะแต่ว่า มึงต้องเข้าใจด้วยว่าผลอะมันต้องเป็นคนรับผิดชอบผลของการกระทำอะ
งั้นผมขอรับผิดชอบเองได้ไหมครับ
พ่อมึงยืนยันแล้วว่าจะรับผิดชอบร่วมกัน
ต้อง ต้องร้องแบบที่ร้องไห้เมื่อวานกับหมามานะคะ
เอลบอกเองว่า เอลพร้อมรับทุกอย่าง
เอ้ย ไม่ต้องตกใจไม่ได้กดไมค์ร้อง สึกผิดวะ
เออนะครับลดให้นิดนึงไม่ได้หรอครับมันมันรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยอะ
คืออันเนี้ย พี่ไม่ได้เป็นคนเรียกเงินเลยแม้แต่บาทเดียวแต่เอลเป็นคนพูดมาเอง
มันต้องทำให้เราเขาให้น้าเขารู้อะว่า ว่าเรา พร้อมจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำ มันน้อยมากนะกับสิ่งที่ป๊า
เฮ้ยเมื่อกี้คือ
ละอายใจว่าดูแลลูกไม่ดีอะ
โอ้
เดี๋ยวผมหาเงินมาให้ครับ
ไม่ต้องลุงไม่ต้อง
ผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โหหมาหมาร้องหนักเลยทุกมันเลว ถ้ามามาได้ยินลูกขอโทษนะคะ ลูกขอโทษ คือลูกตั้งใจให้น้องร้อง แต่ว่า
ไม่ต้องซีเรียส
หนักกว่าใครเลยอะเจ๊บัว
เดี๋ยวป๊าจัดการเรื่องพวกนี้เอง
สิบล้านเลยนะครับจะหาจากไหน
มันก็ต้องหาครับ
แล้วมัน มันมีทางไหนที่จะให้พ่อกับแม่บ๊อบเขาอยู่ต่อสภาได้ไหมครับนะ
คือตอนแรกก็ว่าจะให้โอกาสนะแต่ว่าเอลก็แสดงความเป็นลูกผู้ชายได้ดีคือ ยืนยันเอลเป็นคนยืนยันเองเลยว่า จะรับผิดชอบสิบล้าน
หือ
ก็ออกพร้อมกับเอวา
เอา เอางี้ได้ไหมนะผม ยกไอเคให้นะแล้วก็ให้เขาสองคนอยู่ต่อสภาไป
มันไม่ได้ต้องการรถหรอก
ผมอยากให้เขาอยู่ไงผม สงสารมะหมาเขาด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ครับพี่น้องเอ๋ยอย่าทำแบบนั้น
ไม่เป็นไร
ไม่พี่รถพี่มัน
เอารถพี่เอารถผมดีกว่าทางตรงแรงกว่าอีก
ไอ้บอสมัน
ขอโทษครับ
แต่บ๊อบเกิดว่าไม่สำนึกก็ไปเชิญ
อู้
สำนึกครับนะ
แล้วก็ตามนั้นแหละเอลโชคดีแล้วกันเชิญได้แล้วหมดเรื่องคุยแล้วรอนายกมาแล้วเดี๋ยวประกาศเรียกนะเมื่อคืนวงคืนวออะไรด้วย
ได้ครับบอส
โอเคขอบคุณมากที่ตั้งใจทำงานนะ
ขอโทษด้วยครับบอส
โทษทีแล้วกันอยากจะให้โอกาสนะแต่ว่าน่าจะมีเรื่องแบบนี้ต่อมาอีกเรื่อยๆวะ
โอ้ย
นะหนูขอโทษค่ะ
การกระทำมันต้องมีผลตามมาเสมอวะ
เออ
ไปแล้วเดี๋ยวประกาศเรียกอีกทีแล้วกันนายกมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเรียกมาให้
เออ
ได้ครับ
โอเคขอให้โชคดีแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
Happy birthday
คือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
คือ
เออขวัญวันเกิดน้อง
คือ
แต่แม่กูร้องไห้
คือคนที่เล็งไว้อะ
ขอให้บ๊อบมีความ
คนที่เรียกไว้คือมึง แต่คนที่ร้องคือแม่กูขอบคุณครับทุกคน
คุณคะ
การแสดงครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คือ
บางทีคือมาไม่รู้
ไอ้บ๊อบรับเค้กเร็ว
ฮะ
มาไม่รู้
คือเนี่ยแหละมันคือประเด็นนะที่ผมคิดว่าทำไมมันเหมือนเรื่องจริงจังวะแล้วผมต้องขายรถจริงหรือเปล่า
คิดได้ไงมึงคิดได้ไงมึงจะแบบเอารถพี่ลงไงมึงคิดได้ยังไง
เอา ตีกันอุ้ย
เอาแล้วที่น้องเอ๋ยด้วยนะประเด็น
กูสาโยนโยน เอ็ก เอ กูไปเลยนะเนี่ย
นี่ผมรับเต็มที่นะพี่แล้วพี่ให้จริงอ่ะผมเป่าเค้กก่อน
เชื่อนะ
เอายังไงแล้วเรามันต้องทำยังไง
โอเค
พี่แบบนี่ตัวตัวตั้งตัวตี
ขอบคุณครับบอส
พี่เบฟกับน้า
ขอบคุณค่ะ ทุกคน
ผมยังไม่เข้าเมืองแล้วเดี๋ยวผมเจออีก
ไม่
ปีหน้าผมไม่อยู่
น่าแล้วนาเล่นตรงจี้ปมตรงตรงไอ้รถเนี่ยมันคือตอนที่มันเล่นรอพวกหนูทำงานอยู่ข้างล่างอ่ะวุฒินำมาเตือนแล้วรอบนึงมันทำให้หนูคิดมากตรงนั้นแล้วว่าเออมันเล่นโซนจริงๆมันมางัดรถคนในสภาหมดเลยแล้วมันไม่ใช่พื้นที่แบบหนูเข้าใจว่าตรงเรียเปียวอะมัน
ต้องอ่านสีฟ้าหน่อย
อาจจะ ไม่ไม่ผิดก็ได้ค่ะแต่ว่ามันก็คือผิดแหละเรามันงัดรถสภาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยยังไงก็ผิดแต่เราก็ยังเฉยเราก็ยังบอกลูกแบบวิ่งผ่านแล้วก็บอกมันว่าเอออย่าเล่น
บางทีอะถ้าเกิดว่าสมมุติมันแบบมันไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเอาไปพูดต่อได้แล้วก็อารุ่มอร่วยกันได้
ใช่แล้วก็นี่คนนี้ อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มาตรงนี้หนูก็ไม่มันไม่ไม่ไม่เล่นอ่ะตอนนี้ใจในใจหนูก็คิดว่าเอออาจจะแกล้งก็ได้แต่
นี่คือต้นตอ
โอ้แม่
นี่คือต้นตอ
พี่เบฟผมจะบอกเพื่อนผม
แม่ไม่ได้จะแกล้งหมา
แม่ แม่ไม่น่ารัก
ที่สุดศิลาหล่อที่สุดแล้ว
ผมจะถล่มภูเขา
ชอบมากที่รักจุ๊บจุ๊บ
ไม่เอา
มาหมา
แป๊บหนึ่งนะคะ
พี่น้องเอ๋ยก็รู้ใช่ไหม
ฉันไม่ทำแผนในโลก
พี่น้องเอ๋ยเป็นตัวต้นคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คนดำเนินการ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่พี่เบฟไม่ได้ดำเนินการเลยนะคนเดียวเลย
ไม่คือเรื่องเนี้ยเอาจริงๆผมวางแผนไว้ว่าจะให้แก๊งไอ้ไอ้บ๊อบมาปล้นแก๊งบีซี
ใช่
และไอ้ด้วงอะมาเสนอข้อนี้มา ว่าไอ้บ๊อบมันการรถหน้าสภาโดนด่าพอดี ก็เลยเอาข้อนี้ดีกว่าไอ้ด้วงไอ้ด้วง
ทีหลังบอกก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้ด้วงเลยไอ้ด้วงเลยแล้วผมบอกแล้วว่าให้บอกว่าหมาก่อนนะไอ้ด้วงบอกอย่าไปบอกว่าหมาให้หมาหมาร้องไห้ไปเลย
โหพี่น้องเอ๋ยถามจริงหมามาหมาเชื่อเหรอคะว่าเราจะพูดแบบนั้นนะคะ
ไม่แล้วไอ้ที่ที่รับผิดชอบสิบล้านนี่คือจากเธอใช่ไหม
จากน้าแน่
ๆ ไม่เธอเป็นคนความคิดเธอคือ
ๆผมกำลังจะขายห้าร้อยโลให้เพื่อนเลย
ดีนะพี่น้องเอ๋ยโยนมาไอ้ด้วย
คือตอนแรกผมไม่เชื่อนะ ตอนแรกผมไม่เชื่อนะแต่ว่า หมาร้องไห้อะทำให้ผมเชื่อ
บ๊อบเพื่อนเอาตังค์มาให้ยัง
แล้วมีแค่เราสองคนที่ไม่รู้ใช่ไหมบ๊อบคือคนอื่นรู้หมดเลยเหรอ
เพื่อนเอาตังค์มาให้ยังสิบล้านอะ
งานช้าจัดเลยเนี่ย
ไม่แล้วทำไมบ๊อบไม่ให้แลมโบบ๊อบให้รถ เอ็ก เอ พี่น้องเอ๋ยทำไม
คือมีแค่หนูกับลูก
จอดอยู่ตรงนี้พอดี
ไอ้บ๊อบเนี่ยสองคนเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมคะคนอื่นคือรู้หมดเลย แล้วมันไม่เอาใครเลยดูดิไอ้บ๊อบไม่ต้องมากอด
ไม่ก็บอกอยู่เดี๋ยวช่วยหาเงินให้ไม่เอาตรงไหนจะพามาไปสมัครหมอด้วยเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะพูดเลย
สมัครไม่ได้กูดำ
นี่ไม่กล้าพูดเลยครับกลัวแผนล่ม
จริง
ตอนให้มันน้อยๆหน่อยอย่างที่พี่ๆบอก เขาเป็นเด็กดีนะครับ
เทเรื่องนี้ไปไม่ชนแล้ว สองวัน
ตอบโต้
รู้แหละ
สนุกกันมุ้ย ฮะ
สนุกมากเลยค่ะ